เอามาปลูก นี่กะเพราควายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาปลูกกระเพรากันนี่หน้าบ้านพี่เขา เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้จะปลูกกะเพรากันนะอันนี้กะเพราแดงเหรอพี่
กะเพราแดง
เหมือนกับเหมือนกะเพราแดง อันนี้กะเพรากะเพราขาว
นี่กะเพราควายนี่
ฮะ อันนี้กะเพราควายค่ะทุกคนหรือว่าใบยี่หร่า
เออ ใช่
ตอนนี้พี่เขากำลังจะ เอาลงดินนะคะ
พอดีฝนตก
ดินมันเหนียวนิดนึงเนาะ เอาต้นไหนพี่อ่ะ
ต้นนี้
ปลูกปลูกกะเพราค่ะ
โอ้ ให้
พี่พี่หมายทำอย่างนี้
ทำยังไง
เอาเราถืออันนี้ให้หนู
อ่า
นี่นี่ทำอย่างนี้ เอาดันตูดมากัน โอ้กระถางมันไม่มีรูตูดเอาออกเลยเนาะเพราะว่ามันแตกเลย
เหรอเออเออเออ
เอาลงตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยอันนี้
เออ
เออเอาถุงมือมาดินมันค่อนข้างเหนียวอ่ะ
ดินเหนียว
ถ้าอย่างนั้นเราต้องผสมดินให้มันร่วน อ่ารัดรอด แล้วอีก อีกต้นหนึ่งเอาพี่เอาต้นไหน
นั่นแหละใหญ่ๆเออ
ต้นนี้เหรอ ต้นนี้ก็ นี่ เออรอดอยู่แล้วล่ะดูแล้ว อ่า โอเค เสร็จแล้ว อันเนี้ย
เอา เอาลงเลย
เอาลงนี่เหรอ
เออ
ไหนที่ขุดไว้ตรงไหนบ้าง
ไม่ได้ขุดเลย
อ๋อนี่เดี๋ยวได้กันเลย
เออ
<laughs> ช่วยกันทำมาหากิน เอาต้นอะไรเอาต้น นี่ไงมันดินมันเหนียวพี่
มองไม่เห็น ไปตัดต่อเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปตักเอง โอ้อันนี้ออกยากเพราะว่า หางมันไม่มีรูข้างล่าง
เออ
โอ้อันนี้ นี่จะรอดไหม
โดนแมวโดนแมวกัดไง
อืม
เออ
ไม่หรอกรากมันเหมือนรากมันเออรากมันยังน้อยอยู่ไม่เป็นไร
เหรอ
ลองดูก่อน
อืม
อ่าเสร็จแล้วค่ะปลูกกะเพรากี่ต้นกี่ต้น
แล้วปลูกกะเพรา สามต้น
อืม ทีนี้ว่า มันดินมันเหนียวเงี้ยต้องปรุงดิน
เหรอ
ต้องเอาอะไรมาใส่เอาพวกเกล็ด ผลงานปลูกกะเพราเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า จะเกิดไหม รอดอยู่แล้วแหละอันนี้อันนี้มันเกิดเองเหรอพี่ อันนี้เกิดเองอันนี้เราเอามากบ
ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ยังไงเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
นี่กะเพราควายค่ะทุกคน